สวัสดีค่ะทุกคน เข้าป่าเก็บเห็ดกับนกคุ้มอีกแล้วค่ะ เดือนพฤศจิกายน เวลาสิบโมง อยากจะบอกว่า มืดครึ้ม แล้วก็ หนาวเย็น <laughs> และเปียก แต่เห็ดยังมีให้เก็บอยู่นะคะทุกคน ลุยกันเลยค่ะ กลุ่มแรกของเราข้างทาง เห็ดฉ่ำน้ำมากเลย น้ำหนักดีมากทุกคนจ้ะ แต่ก็ช่วงนี้โรงงานเขาก็ไม่ค่อยเรื่องมาก จริงๆก็ไม่เคยเรื่องมากหรอก <laughs> แต่เรานี่แหละเลือกมากเอง วันนี้จะไปส่งละ โรงงานอยู่ไกลบ้านมากเลยทุกคนจ้ะ อยู่ข้างทางรถวิ่งได้ยินเสียง ช่วงนี้กลุ่มใหญ่ๆไม่ค่อยมีให้เห็นแล้วค่ะ หลักๆก็คือ ถ้ากลุ่มใหญ่ๆมันอยู่ติดกันเห็ดมันจะเสียเยอะ เป็นเห็ดที่เกิดนานแล้วด้วยประมาณนี้ แล้วก็ หาทีละดอกแบบนี้ค่ะ สวยอยู่ เย็นมือมาก ถุงมือก็เปียก ถุงมือผ้ามันเปียกค่ะ ไม่แห้งแต่เมื่อวาน โอ้ยขายาวอยู่นะ ดึงเอา หาดึงเอาแบบนี้แหละค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าดึงเอามันก็จะขาขาดนะทุกคน อืม ไม่ได้ เน่าแล้ว เดี๋ยวให้ดูเห็นไหมคะ เห็นมันแก่และเสียเยอะ มันท้ายฤดูแล้วเนาะ อีกหน่อยก็คงเก็บไม่ได้แล้ว วันนี้มากับพี่ตะวันเหมือนเดิมนะคะทุกคน ช่วงนี้มีเพื่อนเข้าป่า เฮ้ยกลุ่มนี้สวย ว้าว ขายาวๆ จิ้มลึกๆ ขายาวๆแต่ไม่ได้ บางดอกก็เป็นลา ตรงนี้เลือกเอาค่ะ ว้าว สามดอกสวยๆ เพื่อนของเขาข้างๆกัน โอ้ย ขาเห็ด สวยมาก เสียงรถวิ่ง อยู่ข้างทางนะทุกคน <laughs> เราจะไม่ไปไกลจากทางค่ะ เพราะว่า มันมืด แต่เห็ดสวยอยู่นะวันนี้ เละตั้งแต่จับ สวยแล้วเห็ดเรา โอ้ กลุ่มนี้ใหญ่ จัดไปค่ะ สวย เป็นลายเยอะค่ะทุกคน เนี่ยถ้าเกิดเป็นกลุ่มใหญ่ๆอย่างเงี้ยลาใต้ดอกจะเยอะ ค่อยเลือกเอา ไปช้านิดนึงนะคะ ค่อยๆเลือกเห็ดอยู่ค่ะ นี่ ถ้ามันต้องเลือกเยอะมันก็ใช้เวลานิดนึงนะทุกคน เห็ดมันแก่แล้วก็เสียเยอะ แล้วก็ฝนตกกระหน่ำซัมเมอร์มากกระหน่ำสุดๆเห็ดก็ฉ่ำน้ำ ทุกคนดูเห็ดใกล้ๆกลัวมองไม่เห็นดอกเห็ดอยู่ในดงหญ้า ดอกนั้นอยู่กับ แฟดผิดเหรอ รอยเก็บเยอะมากค่ะทุกคน เหลือให้เราแค่บางจุด แต่ก็สวยอยู่ค่ะ จะเต็มไหมเนาะเนี่ย อยู่ข้างรถแล้วนะ อยากจะเอารถเอาเห็ดไปเทใส่รถเหลือเกิน แต่มันยังไม่เต็มตะกร้านะ <laughs> ติดอย่างเดียวนี่เลย จะเอาเห็ดไปเก็บที่รถก่อนแล้วค่ะ ถ้าต้องขยับก็ จะได้ไม่ต้องหนักเกินไป น่าจะได้สักสี่โลแล้วนะ ไม่ถึงห้าก็ ตรงนี้เลือกเอาได้ ดอกเล็กๆเพิ่งเกิดใหม่ เห็นน้ำหนักดีมาก มันเปียก ฉ่ำน้ำมากเลยทุกคน เห็ด เราไปเดินหาดูเห็ดเหลือง เก็บไม่ได้เลยค่ะ เละมาก นี่ขนาดเห็ดแต่เรายังขนาดนี้นะ เห็ดทัดมันยังฉ่ำน้ำขนาดนี้ เห็ดเหลืองไม่ต้องพูดถึงเลย กำลังจะเอาเห็ดไปเก็บรถ มาเจอท่านผู้เฒ่าตรงนี้ <laughs> คารวะท่านผู้เฒ่าขอเลือกหน่อยนะคะ โอ้ย มันแก่แล้ว แต่มันก็ยังเลือกได้อยู่ทุกคนจ้ะ เราก็เลือกเอาดอกที่มัน ยังดูสดใสอยู่ มีไหมสดใส เกษียณอายุหมดแล้วนะกลุ่มนี้ อันนี้น่าจะมีให้เลือกอยู่นิดนึง ขอแบบ จิ้ม เจอท่านผู้เฒ่า เก็บเอาก่อนค่ะ มันได้อยู่นะ ขาแข็งๆเนี่ย นึกว่าจะไม่เต็มตะกร้า แต่ว่าถ้าได้จุดนี้ไปก็จะเต็มพอดีค่ะทุกคน นี่ไง ห้าโลแล้วเด้อ ดู ได้อยู่นะเนี่ย ขายังแข็งๆอยู่ แค่ล้มไปนิดแค่นั้นเอง อาจจะยืนเซหน่อย <laughs> อย่ามาเซตรงนี้ต่อ นะ เก็บขึ้นมามันก็ได้อยู่นะทุกคน เราเห็นมันเซเซเรานึกว่ามันเก็บไม่ได้ที่ไหนได้ ยังเลือกได้อยู่ รุ่นนี้ไม้เท้าค้ำไม่อยู่ ก็เลยเซกันหมดละ เรามาเลือกกลุ่ม ยืนเซกลุ่มนี้ เซกลุ่มนี้ไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ เอาละ ทุกคนมันเต็มตะกร้าแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปเก็บที่รถกันค่ะ สวยอยู่นะ เอาเห็ดใส่รถกันทุกคน นี่เลยค่ะเห็ดเราหนึ่งตะกร้า มาดูกันใกล้ๆ ว่ามันสวยแค่ไหน สุดยอดเลย ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ